ทำไม Maroon ไฟว์ ถึงเลือกลิซ่า และสื่อใหญ่ อย่าง Times Now ฟันธง Priceless คือเพลงแห่งปี ลิซ่าคือหัวใจของเพลงนี้ สวัสดีทุกคน วันนี้แอดจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวสุดปัง ที่ทำเอาวงการเพลงทั่วโลกสั่นสะเทือน อย่างที่รู้กันไปแล้วว่า Maroon ไฟว์ วงป๊อปร็อกสุดคูลจากอเมริกา จับมือกับลิซ่า และลิสามโนบาล ซูเปอร์สตาร์จากไทย ปล่อยซิงเกิล Priceless ที่กำลังถูกพูดถึงว่าเป็นเพลงแห่งปี พร้อมกันแล้วใช่ไหม ไปดูกันว่าเบื้องหลังโปรเจกต์นี้มีอะไร และทำไมสื่อยักษ์ใหญ่ อย่าง Times Now ถึงยกให้เพลงนี้เป็นเพลงที่สุดยอด แอดบอกเลยว่าการที่ Maroon ไฟว์ ตัดสินใจชวนลิซ่ามา featuring ไม่ใช่แค่เพราะเธอเป็นสาวฮอตจากแบล็คพิงค์หรือมีแฟนคลับทั่วโลก ถึงจะจริงก็เถอะ แต่เพราะลิซ่าคือศิลปินที่เปี่ยมไปด้วยพลัง และความสามารถสุดล้ำ ลิซ่าคือไอคอนตัวจริง เธอไม่ได้มีแค่หน้าตาสวย หรือท่าเต้นปัง แต่ยังมีสไตล์การแรปที่เฉียบคม น้ำเสียงที่ยืดหยุ่น และการแสดงที่สะกดทุกสายตา ไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอป ป๊อป หรือ อี ดี เอ็ม เธอก็เอาอยู่ Maroon ไฟว์ เองก็ไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการ วงนี้คร่ำหวอดมาตั้งแต่ยุค สองพัน ด้วยเพลงฮิต อย่าง She Will Be Loved และ Sugar ที่แอดร้องตามได้ทุกคำ แต่พวกเขารู้ดีว่าการอยู่รอดในวงการเพลงคือต้องไม่หยุดนิ่ง อดัมเลวีน และผองเพื่อนเลยมองหาอะไรใหม่ๆ และลิซ่าคือคำตอบ อดัมเคยบอกในสื่อว่า เขาติดตามผลงานของลิซ่ามานาน เห็นเธอพาแบล็คพิงค์ทะยานสู่เวทีโลก และรู้ว่าเธอจะมาเติมพลังสดใหม่ให้เพลงของวงได้ แอดว่าสิ่งที่ทำให้ดีลนี้พิเศษ คือการผสมผสานที่ลงตัว เสียงร้องนุ่มๆ แต่สะเทือนอารมณ์ของอดัม มาปะทะกับแรปสุดมั่นของลิซ่า มันเหมือนน้ำมะนาวผสมโซดา อร่อยซ่า สดชื่น แถมลิซ่ายังพกความเป็นตัวเองมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แฟชั่นสุดชิค หรือท่าเต้นที่เหมือนหลุดมาจากมิติอื่น ซึ่งมันจะทำให้มิวสิกวิดีโอของเพลง Priceless เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจสุดๆ แอดขอบอกว่าการเลือกลิซ่าไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีอย่างเดียว แต่เป็นการวางหมากขั้นเทพของ Maroon ไฟว์ ที่อยากขยายฐานแฟนคลับไปทั่วโลก ลิซ่าคือสาวไทยที่ดังไกลในวงการเคป๊อป และเป็นที่รักในเอเชีย ยุโรป อเมริกา ไปยันตะวันออกกลาง เรียกว่ามีแฟนคลับทุกมุมโลก การร่วมงานกับเธอ เหมือนได้กุญแจทองที่ปลดล็อกหัวใจแฟนเพลงทั่วโลก ยิ่งไปกว่านั้น ลิซ่ายังเป็นตัวแทนของความหลากหลายทางวัฒนธรรม เธอมาจากประเทศไทย แต่แจ้งเกิดในเกาหลีใต้ และตอนนี้กลายเป็นไอคอนระดับโลก การที่ Maroon ไฟว์ ชวนลิซ่ามาร่วมงาน แอดมองว่าเป็นการส่งสารว่า ดนตรีไม่มีพรมแดน มันคือภาษาสากลที่เชื่อมตะวันออก และตะวันตกเข้าด้วยกัน และลิซ่าคือสะพานที่สวยงามของการหลอมรวมนี้ มาถึงเพลง Priceless กันบ้าง ก็อย่างที่เห็นกันไปแล้วว่า เพลงนี้ปล่อยทีเซอร์เบื้องหลังการถ่ายทำออกมา ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิ สิบห้า ก็ทำเอาชาร์ตสั่นสะเทือน แฟนๆ กรี๊ดกันสนั่นโซเชียล ตัวทีเซอร์เผยให้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างลิซ่ากับอดัมเลวีน พร้อมซาวเพลงที่ฟังแล้วรู้เลยว่าต้องติดหูแน่นอน แถมยังเป็นผลงานแรกของลิซ่า หลังจากโชว์สุดยิ่งใหญ่ที่โคเชลล่า สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะ สื่อยักษ์ใหญ่ อย่าง Times Now ถึงกับพาดหัวว่า Priceless จะต้องเป็นเพลงแห่งปี แอดเห็นด้วยสุดใจ เพราะเพลงนี้ไม่ใช่แค่การรวมตัวของสองศิลปินใหญ่ แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างป๊อปร็อกของ Maroon ไฟว์ กับสไตล์สุดเปรี้ยวของลิซ่า มันเหมือนได้กินข้าวผัดปูผสมพิซซ่า ที่อร่อยแบบคาดไม่ถึง แถมมิวสิกวิดีโอที่จะต้องเต็มไปด้วยภาพสวยๆแน่นอน และท่าเต้นที่ทรงพลังของน้องลิซ่าของเรา แอดขอพูดจากใจเลยว่า ลิซ่าคือศิลปินที่เกิดมาเพื่อฉายแสง เธอไม่ได้แค่ร้อง หรือเต้นเก่ง แต่เธอมีพลังบางอย่างที่ทำให้ทุกคนหลงรัก ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่น ความเป็นมืออาชีพ หรือรอยยิ้มที่เหมือนแสงสว่าง การที่ Maroon ไฟว์เลือกลิซ่า แอดมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดสุดๆ เพราะเธอพาความสดใหม่ และไฟในการทำงานมาเต็มเปี่ยม ส่วน Priceless แอดเชื่อว่า เพลงนี้จะเป็นมากกว่าเพลงฮิต แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์ของยุคที่ดนตรีไม่มีขอบเขต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม ภาษา หรือไม่ว่าคุณจะมาจากไหนก็ตาม ลิซ่า และ Maroon ไฟว์ได้พิสูจน์ว่า ถ้าคุณมีความฝัน และทุ่มเท คุณจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ได้ แอดภูมิใจในตัวลิซ่ามาก สาวไทยที่เริ่มจากศูนย์ แต่ตอนนี้ยืนแถวหน้าของวงการเพลงโลก แอดขอยกนิ้วให้ Maroon ไฟว์และลิซ่าที่สร้าง Priceless ออกมาให้เราได้ฟังและตื่นเต้นกัน มันไม่ใช่แค่เพลง แต่เป็นการเฉลิมฉลองความหลากหลาย ความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ และพลังของดนตรีที่เชื่อมโลกใบนี้ไว้ด้วยกัน ถ้า Times Now บอกว่าเพลงนี้คือเพลงแห่งปี แอดก็ขอโหวตด้วยอีกหนึ่งเสียง ทุกคนพร้อมหรือยัง ไปสตรีม Priceless กันให้ชาร์ตแตกเลย